Local residents have reported numerous sightings of an unidentified creature.
What are you?
This thing is awesome. It's smart. It is an engine for my truck. Isn't that right, Creech? Let's go!
สวัสดีค่ะ พี่ออมจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง และคลิปนี้ก็คือรีวิวหนัง Monster Truck บิ๊กฟุตตะลุยเต็มสปีด
Think you can keep up with me?
You see that?
Shut up!
หนังเรื่องนี้เล่าเรื่องราวของทริป นักเรียน high school สุดหล่อที่ได้พบกับสัตว์ชนิดใหม่ที่มีลักษณะนะคะ หัวเหมือนวาฬ ตัวเหมือนปลาหมึกนะ ที่ชื่อครีช แล้วทริปเองก็ได้ทำความรู้จักกับสัตว์ประหลาดตัวนี้ แล้วเขาก็ต้องช่วยคริชให้ได้จากนายทุนที่โลภมากนะ แล้วก็อยากจะกำจัดสัตว์ชนิดนี้ โดยรวมนะคะ หนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะเบามากนะ คือมันมีความพอดูเพลินอยู่บ้าง แต่ว่าในส่วนเนื้อเรื่องเองเนี่ย ค่อนข้างจะธรรมดานะคะ แล้วก็ตัวละครก็เหมือนกัน พระเอกที่เล่นนะคะก็คือลูคัสทิล เราอาจจะคุ้นเคยกันนะคะกับเขาในบทบาทของอเล็กซ์ซัมเมอร์ใน X-Men Apocalypse หรือว่าในบทบาทพระเอกในหนัง Hannah Montana นะคะคู่กับไมลี่ หรือว่าเป็นพระเอก music ของ Taylor Swift นะคะ You Belong With Me คนนี้รู้สึกว่าเขาเล่นเป็นวัยรุ่นมานานมากแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะ ส่วนนางเอกนะคะก็คือเจนเลวีนางเอกจาก Evil Dead แล้วก็เรื่องล่าสุดของเธอก็คือ Don't Breathe นะ ส่วนตัวคิดว่าสองคนนี้ไม่ได้รับโอกาสในการแสดงฝีมือในเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ ตัวละครไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะคะ อย่างพระเอกก็เป็นแค่คนหล่อเจ๋งไม่สนใจใคร มีปมเรื่องพ่อนะคะ แล้วก็ชอบรถบิ๊กฟุต นางเอกก็เป็นแค่สาวเนิร์ดน่ารักนะ อย่างส่วนเพื่อนก็เป็นแค่คนเฉ่มตัวประกอบเท่านั้นเอง แต่ละตัวละครนะคะไม่มีบุคลิกเลย รู้สึกว่าตัวสัตว์ประหลาดนะคะ ยังดูบุคลิกมากกว่ามนุษย์นะ อันนี้คิดว่าก็เป็นได้เพราะว่าผู้กำกับนะคะคริสเวจเขาคุ้นเคยกับการกำกับหนังการ์ตูนมากกว่านะ ผลงานของผู้กำกับคนนี้นะคะ ก็มี Ice Age Robots แล้วก็ Epic คิดว่า character ของมนุษย์นะคะ น่าสนใจน้อยกว่า character ของสัตว์ประหลาดนะ ส่วนในด้านเทคนิคแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ คิดว่าดูธรรมดามากๆ งานมันไม่ค่อยเหมือนหนังใหญ่นะ แต่ว่าเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ในละครทีวีนะคะ สรุปนะคะหนังเรื่องนี้ ถ้าพาลูกหลานไปดูก็พอได้อยู่นะคะ เนื้อเรื่องก็เรียบง่ายนะ มีฉากรถบิ๊กฟุตไล่ล่ากันก็พอดูเพลินอยู่บ้าง แต่สำหรับพี่ออมแล้วคิดว่าคุณภาพของหนังไม่ค่อยสมกับเป็นหนังใหญ่เท่าไหร่ มันเหมือนหนังที่มาฉายตามช่องเคเบิลของเด็กนะคะ อย่างช่องดิสนีย์หรือว่า Nickelodeon อะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้พี่ออมให้เรทแบบรอดูตอนมาฉายในเคเบิลค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ถ้าใครดูตัวอย่างแล้วเนี่ยรู้สึกว่าชอบ แล้วก็อยากจะสนับสนุนหนังเรื่องนี้นะ ก็สามารถไปดูกันได้นะคะ ที่โรงหนังใกล้บ้าน หนังเรื่องนี้เข้าวันที่ 2 กุมภาพันธ์ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวหนัง Monster Truck บิ๊กฟุตตะลุยเต็มสปีด ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ และสามารถไปสนับสนุนกันได้ผ่านทาง Patreon แล้วก็ทาง Streamlabs ยังไงคลิปนี้พี่ออมไปก่อน ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ